ที่อยากกิน คือแบบ เราก็ happy อ่ะถึงวันที่เรากินเราอยากกินเราก็กินเราก็รู้สึกว่า ก็ที่เราทำมามันเราก็ควรให้รางวัลแก่ตัวเราเองด้วย คือจริงๆโปรแกรมอาหารพวกนี้เราก็ไม่ได้ดีไซน์เองก็มีเทรนเนอร์ดีไซน์ให้แต่ว่าเราแค่เป็นคนทำเองแล้วเราก็ปรึกษาเขาว่า อะไรดีไม่ดีอะไรใส่ได้บ้างไม่ได้บ้าง คือจะบอกว่าท้ายที่สุดแล้วการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมันอาศัยเวลาทุกอย่างเลยอะ เราอยากหุ่นดีขึ้นเราอยากดูแลผิวให้มันดีขึ้น ท้ายที่สุดแล้วอะมันคือวินัยมันคือการความสม่ำเสมอมันคือการใช้เวลาให้เวลากับมันก่อนแล้ววันหนึ่งมันจะตอบแทนเรากลับมาเองเราคิดแบบนี้ แล้วถึงวันหนึ่งเราจะเข้าใจว่าทุกอย่างมันใช้เวลาจริงๆ เราไม่เคยทำ IF เราบอกเลยคีโตก็ไม่เคยทำ IF มันแบบบางคนแบบหนักสุดแบบ24อย่างเงี้ยอด20กิน4คือแบบอยู่กันยังไงอ่ะตอนช่วงที่แบบช่วงที่อดอ่ะมันแบบอารมณ์สวิงมากแน่เรารู้สึกว่าแบบ ไม่ไหวอ่ะเราทำไม่ได้แต่คนที่ทำได้แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันดีกับร่างกายมาก แต่พอเราไปทำ IF แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราทำ IF แล้วเราไปยก เหล็กยกน้ำหนักต่างๆมันแบบ มันไม่มีแรงอ่ะนึกออกปะคนไม่ได้กินอาหารไปอ่ะ อาหารประมาณ 70% ครับเราไม่กล้าฟันตัวเลขแต่ว่า เกิน 60% อย่างแน่นอนถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองคือ มันมาจากอาหาร เป็นอันดับหนึ่ง เกินครึ่งด้วยถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็คือ บอกเลยว่า ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงการกินของคุณได้ยังไงคุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมา2 เดือนกว่า3 เดือนแล้ว เข้าวันที่10คือ3 เดือนแล้วเราจำได้วันที่เราเริ่มทำแบบนี้3 เดือนเราลงมา7 กิโลแต่ว่า ความเปลี่ยนแปลงคือ บอดี้เราเปลี่ยนไปแบบชัดเจนมาก จริงๆเราน้ำหนักลงไป5 กิโลใน3 วีคแรก เป็นช่วงที่แบบ ช่วงที่ร่างกายไม่คุ้นชิน มันจะเห็นผลชัดมากเหมือนคนที่แบบ กินยาลดน้ำหนักอดอาหารช่วงแรกทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักลงเฮ้ยน้ำหนักลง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 มาเยอะมากจนวันหนึ่งมันจะเริ่มตันของมันร่างกายมันฉลาดร่างกายคนเรามันฉลาดเรามันเริ่มรู้ว่า ทุกวันทุกวันเรารับแคลอรี่เรารับพลังงานเข้าไปน้อย เมื่อก่อนเคยเผาผลาญ 1,500 กิโลแคลอรี่ เรากินเหลือ1,000เดียวหรือบางคน800หรือบางคน700หันครึ่งเลย ส่วนต่างครึ่งหนึ่งที่มันหายไปในแต่ละวันแรกๆมันโอเคมันเห็นผลแต่สิ่งที่มันหายไปอ่ะมันไม่ใช่แค่เป็นไขมันอย่างเดียว เพราะว่าทุกคนมองแต่ตัวเลขมันหายไป สิ่งที่หายไปอ่ะมันไม่ใช่แค่ไขมัน มันคือกล้ามเนื้อมันคือน้ำ ผสมกับไขมัน มันไม่ใช่ไขมันที่เราอยากเอาออกไปอย่างเดียว นึกออกปะ แล้วพอวันหนึ่งที่ ร่างกายมันเป็นแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแปลว่ามันจะเริ่มเข้าสู่โหมด เขาเรียกว่าโหมดกันตาย เพราะว่าร่างกายคนเรามันฉลาดมันจะรู้ว่าถ้าเราเผาผลาญ 1,500 1,500 แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วยังกินแบบวันละ700-800ทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ คือผอมตายแน่ๆยังไงก็คือหมดไขมันกล้ามเนื้อทุกอย่างมันจะถูกเผาไปหมดแน่ๆร่างกายมันฉลาดมันก็จะเลยเผาผลาญน้อยลงจาก 1,500 เหลือ 1,200 เหลือ 1,100 จนเหลือเท่าที่เรากิน นึกออกปะแล้ววันหนึ่งอ่ะที่เรากินอยู่700แล้วเราอยากกินหลุดอ่ะเรากลับไปกิน 1,500 นั่นแปลว่าร่างกายมันยังเผาผลาญอยู่แค่700เพราะมันดิ่งมันเพราะร่างกายมันกลับมาสู่ จุด safe mode ของมันแล้วอ่ะมันแค่700อ่ะ นั่นแปลว่าเวลาเรากิน 1,500 800ที่มันเกินเข้าไปอ่ะ มันคือส่วนต่างทำให้น้ำหนักเพิ่ม แบบพุ่งกระฉูดหรือทุกคนเรียกว่าอาการโยโย่ของมัน นี่คือ side effect ของการใช้พวก ยาลดน้ำหนัก